ท่านผู้อำนวยการวงศกรบุญคง เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่ สมรสกับคุณครูนันทนาบุญคง มีบุตรสองคนคือ นายภูวนัยบุญคง และนางสาวบุญญาภาบุญคง บรรจุครั้งแรก ณ โรงเรียนบ้านดง อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก เมื่อวันที่ สอง มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม บ้านหลังใหม่รอท่านผู้อำนวยการวงศกรบุญคงอยู่เบื้องหน้า รอให้ท่านผู้อำนวยการมืออาชีพไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆอีกครั้ง เวลาเป็นสิ่งที่ไม่อาจยื้อยุดฉุดไว้ได้ จึงมีค่าจนใครๆหลายคนอยากไขว่คว้าให้หวนคืน ความทรงจำคือเถ้าแห่งกาลเวลาที่ส่งผ่านจากอดีต รอจนปลิวฟุ้งกระจายไปในอากาศ คุณครูโรงเรียน Watyangen ประชานุเคราะห์ เลือกที่จะรักษาลมหายใจแห่งอดีต ที่ได้มีโอกาสร่วมงานในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชา ที่ชื่อว่าท่านผู้อำนวยการวงศกรบุญคง ตลอดช่วงเวลา เก้า ปี จำได้แม่นยำว่า เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นวันที่ท่านผู้อำนวยการวงศกรบุญคง ได้เดินทางมาเป็นผู้บังคับบัญชา ณ โรงเรียนวัดยางเอนประชานุเคราะห์ และหลังจากนั้นมาไม่นานนัก ผอ.นักพัฒนาท่านนี้ ได้เริ่มสตาร์ทพัฒนาปรับโฉมจากโรงเรียนเดิม ให้สวยงามยิ่งขึ้นอย่างสะดุดตา เป็นที่ต้องตาต้องใจแก่ผู้ที่มาพบเห็น ใครเข้ามาในโรงเรียนก็ชม การพัฒนาทุกอย่างต้องยกนิ้วให้กับท่าน ท่านเป็นเข็มทิศในการพัฒนาทุกๆด้าน และพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่เคยหยุดยั้ง รักความสะอาด รักษาสิ่งแวดล้อม ชอบความเป็นระเบียบวินัย ชอบปลูกผัก ชอบการออกกำลังกาย ชอบทำบุญและอีกหลายๆอย่าง ส่งผลให้โรงเรียนมีชื่อเสียง มีแขกผู้ใหญ่มาเยี่ยมชมอยู่อย่างต่อเนื่อง พวกเราสัญญาว่าจะเก็บรักษาสิ่งที่ดีนี้ไว้ ชาวยางเอนรู้สึกเสียดายเป็นอย่างยิ่ง ที่นักพัฒนาท่านนี้ได้เลือกไปปฏิบัติหน้าที่ณบ้านหลังใหม่ และท่านผู้อำนวยการ จะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไป เวลายังคงทำหน้าที่ของเขา ไม่มีใครสามารถที่จะหยุดยั้งได้ สิ่งที่ดีที่สุดคงทำได้แค่ เก็บความทรงจำดีๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตบางช่วงเวลาเท่านั้น เวลาเมื่อเดินทางมาถึงจุดจุดหนึ่ง ทำให้บางอย่างของชีวิตต้องเปลี่ยนแปลงไป คนเราซึ่งก็ตกเป็นทาสของเวลา ต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น และก้าวไปข้างหน้าอย่างสง่างาม แต่สิ่งเดียวที่เวลาไม่สามารถทำลายลงได้ นั่นคือมิตรภาพที่สวยงาม ไม่ว่าเนิ่นนานเพียงใด คำว่ามิตรภาพยังคงสวยงามอยู่ในใจเสมอ และตลอดไป ด้วยรักและผูกพัน
ตลอดระยะเวลา สอง ปีกว่าที่ได้ร่วมงานกับท่านผอ.นะคะ ทำให้ทราบว่าผอ.ท่านเป็นคนที่มีวินัยแล้วก็ระเบียบในการทำงานที่สูงมาก ส่งผลให้ตัวของครูปุ้ยเองได้พัฒนาตัวเองในการทำงานไปด้วย แล้วก็ภาคภูมิใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Watyangen ในส่วนตัวลึกๆของท่านผอ.เองท่านก็เป็นคนที่เป็นคนดีคนหนึ่งมีน้ำใจนะคะ แล้วก็ใส่ใจลูกน้องจากที่ครูปุ้ยได้สัมผัสแล้วก็รู้สึกนะคะ อยากจะบอกผอ.ว่าครูปุ้ยเห็นผอ.เป็นแบบอย่าง แล้วก็อยากจะปฏิบัติให้ได้เหมือนท่านนะนะคะ แต่ตอนนี้เราก็ทำได้เพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น วันนี้ถึงแม้ว่าผอ.จะได้ย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว แต่ว่าสิ่งดีๆที่ผอ.ได้เคยพร่ำสอนแล้วก็ฝึกฝนพวกเราไว้ก็จะเป็นเหมือนแนวทางในการทำงานของเราต่อไป อยากให้ผอ.คิดถึงพวกเรา ขอให้ผอ.มีความสุขในการทำงานที่ใหม่ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง หากมีอะไรให้คิดถึงกัน ผอ.สามารถเรียกหาพวกเราได้ตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับความรู้สึกนะคะ ก็รู้สึกใจหายนะคะที่ท่านผอจะได้ย้าย ในความรู้สึกของตัวเองรู้สึกเสียดายท่านมาก ท่านเป็นคนมีระเบียบวินัย ฝึกให้เราทุกคนนะคะ เป็นคนตรงต่อเวลา ก็รู้สึกเสียดายท่านเป็นอย่างมากค่ะสำหรับครั้งนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นวิถีทางการบริหารของท่านนะคะค่ะ ก็ขอขอบคุณอย่างไรก็นึกถึงโรงเรียน Watyangen ของเราด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับความรู้สึกที่มีต่อท่านผอ.วงศกร บุญคงนะคะ จากการที่ได้ร่วมงานกับท่านผอ.มาเป็นระยะเวลา หก ปี ก็รู้สึกว่าท่านผอ.เป็น ผู้บริหารที่มีความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษาได้อย่างมีคุณภาพนะคะ ผอ.เป็นผู้บริหารที่มีความมุ่งมั่นในการทำงานอย่างแท้จริงนะคะ คุณท่านผอ.ก็ได้มีการพัฒนาสภาพแวดล้อม ภูมิทัศน์ของโรงเรียนให้น่าอยู่ร่มรื่นสวยงาม และทำให้โรงเรียนมีชื่อเสียงในระดับแนวหน้าของสพปพิษณุโลกเขตหนึ่ง ก็ขออวยพรให้ท่านผอ.โชคดี มีความสุขกับการทำงานในบ้านหลังใหม่ และอย่าลืมโรงเรียน Watyangen นะคะ
นะครับ ผมมาอยู่ Watyangen ได้สองปีเนาะได้ทำงานกับท่านผอปรากฏว่าผอเนี่ยเป็นคนมีระเบียบวินัยนะครับ เป็นคนกันเองกับลูกน้อง คนอื่นไม่รู้นะ แต่ถ้าเป็นผม ผมบอกว่า แกเป็นคนดีคนหนึ่ง ถ้าผมมีอำนาจ ไม่อยากให้ย้าย ผมไม่ให้ย้ายนะครับ ขอบคุณมากครับ
หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะ ไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จิตใจยังพร้อมจะยินดี กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น ยิ้มที่ชื่นบาน อยากเห็น จากเธอ อยากให้เธอได้มี สิ่งที่ดีเรื่อยไป หากวันไหนเกิดทุกข์ภัย โปรดจงมั่นใจฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ